อ๋อทุกคนเคยฟังเรื่องนี้ป่ะมี่เคยเล่าป่ะมี่น่ะเคยพาพี่แพนด้าไปบริจาคเลือดทุกคน แล้วทีนี้ก็อยู่ดีๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมานั่งข้างมิ่นเฉยเลยตอนนั้นน่ะมิ่นนั่งรอพี่แพนด้า บริจาคเลือดอยู่ใช่ไหม แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมานั่งข้างมิ่นใช่ปะ แล้วก็เหมือน เขาแบบ มาขอ ไลน์มั้ง เออแต่ว่า จำได้ว่าเขาไม่ได้พูดภาษาไทยอืม แต่เขาดูเป็นคนเอเชียนะ อืม เขาก็มาขอไลน์หรืออะไรก็ไม่รู้ทุกคน ประมาณว่าแบบมาขอช่องทางติดต่อ มินก็จำไม่ได้มินแต่มินอะจำได้ว่ามินไม่ได้เอาอะไรให้เขาหรือมินแต่มินจำไม่ได้ว่ามินเปิด ไอ จี ให้เขาดูหรือเปล่าหรือยังไง เออแต่ว่า ก็รู้สึกว่าไม่ได้ให้อะไรไปมั้ง อืม น่าจะเป็นครั้งเดียวที่รู้สึกแบบ <laughs> เหมือนจะมีคนมาจีบเลยตั้งแต่เข้า บี เอ็น เค มาซึ่ง มีครั้งเดียวอืม แค่ครั้งเดียวเลย แบบ ครั้งเดียวค่ะ อยู่ในมอไม่มีใครมาจีบเลยค่ะสักคน คนจีบที่จุดบริจาคเลือด คือแบบ ตอนนั้นแบบ ไม่ไม่รู้สึกไม่มีอะไรเลยหน้าไม่ได้แต่งหรืออะไรเลย แบบคุณพี่ คุณพี่หลงผิดมาจากไหนคะ ชี วันนี้นามิน <laughs> ใครใครเล่นมุกเสี่ยว แข้งบ้าใส่เลย ไม่เอากลัว บางคนแบบคือมี่น่ะเคยเห็นแบบว่าสมมติว่าเคยมีคนเดินตามให้แกล้งบ้าใส่ใช่ไหมแต่มี่รู้สึกว่าแบบ มันก็แอบน่ากลัวถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าแบบคนคนที่จะมาทำอะไรเราแล้วเห็นเราเป็นบ้าอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเขาไม่กลัวมี่ว่าเขาน่าจะเป็นอีกแบบนึงไปเลยที่แบบคิดว่าเป็นบ้าแล้วแบบทำอะไรเราก็ได้เราไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย เหมือนตัดพ้อ คลิปคาตีมึน คนจากแล้วเบื่อเปล่าไม่รู้ ไม่รู้สินะแต่ว่าเราว่าเราก็แบบน่ารักพอตัวอยู่นะเฮ้ย คือมี่น่ะไม่รู้ว่ามี่โหลดเพลงนี้มา พอท่อนไหนอ่ะหาแบบ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด